สวัสดีค่ะ มาพบกับแพทคอถมศูนย์ Full Protection Center กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาส่งงานกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ ORA Grand Cat ศูนย์เจ็ด คันนี้เลือกดูแลปกป้อง สอง เซตจับคู่ค่ะ เป็นงานเคลือบกราฟีนไฮกรอสแบบขัดปรับผิวส้ม แล้วก็ตีฟิล์มใสกันรอยกันสะเก็ดหินแนวปะทะส่วนหน้าค่ะ คันนี้อัปเกรด up size เป็นรุ่น Platinum Series สองร้อยสิบห้า micron ต้องบอกเลยว่าความหนาความเหนียวและความใสเทียบเท่างานกราฟีนไฮกรอสเลยค่ะ เอาอยู่เลย นี่ท้าแดดกันแบบนี้เลย ใครบอกว่ารถจะเงาใช้แสงไฟในห้องช่วยนี่ค่ะ สู้แดดแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของแนวปะทะส่วนหน้ามีตรงไหนบ้างมาย้ำกันอีกทีหนึ่งฝากระโปรงหน้า ไฟหน้า กันชนหน้าทั้งหมดเลย รวมก็รวมกระทั่งตรงนี้นะแพทเรียกมันว่าเกล็ดปลาแล้วกันเนาะตัวนี้เราก็ติดไปให้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงแบบตรงรุ่นเลย คันนี้พร้อมรับประกันกันยาวๆเลย สี่ ปีเต็มโดยอายุฟิล์มอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ปีค่ะ หลังจากติดตั้งไปแล้วเราจะมีแบบนี้ให้เลยค่ะ เป็น book service นะคะ ตรวจเช็คเข้ารับบริการ service request หรือมีปัญหาอะไรนำ book service ตัวนี้เข้ามารับบริการเลย แล้วก็ของแถมเป็นถุงผ้าแบบนี้เป็นของที่ระลึกจากที่ร้านนะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานของเจ้าแมวคันนี้ด้วยนะคะ แมวใหญ่คันนี้ด้วยละกันว่าจะสวยเงาแค่ไหนกับส่วนที่ติดฟิล์ม และส่วนที่ไม่ติดฟิล์มจะแตกต่างกันแค่ไหน ไปชมผลงานเต็มๆคันกันเลยค่ะ
I'm the keys to your car, babe. If you lose me, then baby, good luck.